สวัสดีครับผม The Najjii นะครับในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ patch ที่ใหญ่มากๆนะครับได้เข้ามาในเซิร์ฟของเราแล้วคือ patch ฉลองครบรอบ ห้า ปี Seven Knights นั่นเองนะครับมีการแจกของรางวัลอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายมีระบบอะไรใหม่เข้ามานะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะครับแน่นอนว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำตามธรรมเนียมของเรานะครับเนื่องจากว่ามีตัวละครใหม่เข้ามานั่นคือตัวของ Reginleif นะครับเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเราแล้วนะดังนั้นวันนี้เราก็จะมาทำการลง dungeon รายวันนะครับของ Reginleif ในฉบับมือใหม่งบน้อยนะซึ่งอันนี้ผมอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากมากเพราะว่าตัว Reginleif เนี่ยในที่เป็นบอสที่เข้ามาใน dungeon รายวันเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับดังนั้นอาจจะต้องจัดของที่ดีนิดนึงนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะจัดของยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูที่ skill ของ Reginleif ใน dungeon กันก่อนนะครับ อ่ามาดูที่ skill ของนางกันนะครับ passive ของ Reginleif เนี่ยมันจะรับความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเบาลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดอัตราต้านทานไฟช็อตของศัตรูทั้งหมดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ที่มันร้ายจริงๆเนี่ยก็คือทุกการโจมตีครั้งที่สามนะครับการโจมตีครั้งที่สามนี่คือนับทั้งการโจมตีปกติความเร็วโจมตีการตอบโต้และการใช้ skill นะครับใช้อะไรก็ได้ stack ครบสามครั้งปุ๊บมันจะมีผลความปรารถนาแห่งการปรองดองทำงานนะครับซึ่งไอชื่อนะครับชื่อความปรารถนาแห่งการปรองดองแต่มึงไม่ปรองดองเลยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันคือทำให้เรารับความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทของเรกิเลฟเนี่ยแก่ ตัวพวกเราเนี่ยทั้งหมดทุกตัวนะครับโดนโดนหมดนะแล้วก็ยิ่งพลังป้องกันสูงยิ่งโดนแรงขึ้นมันจะคล้ายๆกับ passive ของยอนฮีใน พี วี อี เวลาเราไปฟาร์มนะครับแต่ว่าอันนี้มันมาอยู่ที่ตัวของเรกิเลฟซึ่งโหดมากๆครับโหดมากๆแรงมากนะครับแรงมากผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่ผ่านเรกิเลฟเนี่ยเพราะว่าโดน passive ของเรกิเลฟเนี่ยเล่นงานนะดังนั้นวิธีที่มันจะผ่านไปได้ก็คือต้องพยายามไม่ตายแล้วก็ฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเราได้นะมันไม่ค่อยมีทางเลือกมากเท่าไหร่นะครับโอเคท่าอื่นๆของเรกิเลฟเนี่ยก็จะมีท่าบนนะครับท่าบนเป็นทำให้ติดไฟฟ้าช็อตได้นะครับโอกาสติดนะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับไอ้ passive ที่มันลดอัตราต้านทานไฟช็อตเราเนี่ยถ้ามันช็อตเราได้นะครับเราจะซวยนะครับเพราะว่าถ้าเราติดไฟช็อตอยู่แล้วมันตีหลอยเรามาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะใช้ passive ผ่าเรานะไอ้ความปรารถนาแห่งการปองดองเนี่ยความปองดองมันคือฆ่าเราให้ตายหาให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเราไม่ควรจะติดไฟช็อตเราจะต้องเอาตัวละครที่มีการไฟช็อตเข้ามาในทีมด้วยอ่าเราจะจัดทีมอะไรประมาณนั้นนะอ่าอีกท่าหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นท่าที่ ตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ตัวเองนะครับแล้วก็มี heal อะไรประมาณนี้ซึ่งไม่ต้องไปซีเรียสกับการ heal มากไม่ต้องไปใส่ตัวละครที่อาจจะลดอัตรา heal อะไรมาเพราะว่าพลังโจมตีของบอสเนี่ยมันต่ำเมื่อเทียบกับอัตราส่วนพลังชีวิตของมันเนี่ยเลือดของบอสเนี่ยมันเป็นล้านนะครับแต่ว่ามัน heal ทีหลักหมื่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจก็ได้ปล่อยมัน heal ไปนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรมากขนาดนั้นนะส่วนอีกท่าหนึ่งที่เราจะต้องระวังนอกจาก passive เนี่ยที่จริงๆต้องระวังก็คือท่านี้นะครับคือท่า ulti ของมัน ulti ของมันแรงแค่ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็จริงแต่ว่า มันมี damage เสริมมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับก็คือถามว่าเลือดเรา สี่หมื่น อย่างเงี้ยมันก็จะโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดก็เป็นเท่าไหร่อ่ะก็จะประมาณ แปดพัน damage เสริมเข้ามาอีกอะไรประมาณนั้นนะดังนั้นท่านี้มันจะแรงมากๆนะเพราะมี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดมี damage เสริมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี แล้วแม่งยังมีไม่สนพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถรอดจาก ulti และ passive ของเรกิเลฟที่มันจ่ายมาพร้อมกันได้เนี่ยเราก็จะสามารถสู้กับมันได้มีโอกาสที่จะสู้กับมันแล้วชนะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นก็วิธีเช็คง่ายๆก็คือรับ ulti มาถ้ายังรอดอยู่ก็มีโอกาสชนะมันได้แหละเพราะว่าเราน่าจะใช้เวลาในการตีมันแค่ สี่ห้า ฮิตก็น่าจะตายละถ้าใช้สปีน่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเบริก้าก็จะใช้ ulti ทีเดียวตายแน่นอนประมาณนั้นนะ โอเคแต่ก่อนที่เราจะไปดูทีมงบน้อยของเราเนี่ยเราไปดูที่ทีมงบเยอะก่อนสำหรับคนที่มีเบริก้าอยู่แล้วนะครับจะได้ไม่เสียเวลาดูทั้งคลิปนะ อ่านี่ก็เป็นทีมสำหรับคนงบเยอะนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับใส่เบริก้ามาเป็นตัว damage หลักให้ทีมนะสำหรับคนที่ปั้นเบริก้าไว้แล้วก็จะลงง่ายหน่อยเพราะว่าตัวเรกิเลฟเนี่ยมันกันแค่กายภาพนะครับแล้วตัวมันก็ไม่มีอะไรป้องกันตัวเองอีกแล้วนะครับไม่มีเลือดเหลือหนึ่งไม่มีตายแล้วเกิดใหม่ไม่มีตายแล้วเป็นซอมบี้นะดังนั้นทุ่มอุกกาบาตใส่มันลูกเดียวเนี่ยตายแน่นอนนะครับก็เอาเบริก้าเนี่ยเก็บ stack ulti ไปเรื่อยๆนะครับพอ ulti มาปุ๊บโยนอุกกาบาตใส่จบนะครับประมาณนั้นเพื่อความชัวร์ก็เอาตัว heal มาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับแบบนี้นะก็ heal แล้วก็มันจะมีผล heal เด้งขึ้นมาทุก turn ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฮายองเป็นลีน่าหรือว่าอ่าอย่างผมเนี่ยใช้ Creator Skull ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวบริก้าเนี่ย damage มันล้นๆอยู่แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่าย ulti ไปปุ๊บก็น่าจะจบเกมแล้วนะตัวกันไฟช็อตผมก็ใส่วิกตอเรียมาใครไม่มีวิกตอเรียก็ใส่มังกรโง่ๆมาก็ได้ก็พอจะผ่านได้จบประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับใครที่มีบริก้าลองทำดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะปิดคลิปไปได้เลยแต่สำหรับใครที่งบน้อยกว่านั้นนะครับไม่ได้มีบริก้ามาใช้นะครับไม่ได้มีของอะไรเยอะเนี่ยเดี๋ยวลองดูทีมสำหรับคนงบน้อยกันต่อไปเลย แล้วนี่ก็จะเป็นทีมที่เราจะเอามาเล่นกันวันนี้นะครับก็คือทีมของสปีน่านั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกทีที่ผมลงดันรายวันผมก็จะใช้สปีน่าให้ดูอยู่แล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่มีงบในการที่จะทำตัว พี วี อี ที่เป็นดาวฟ้าแล้วบวกสิบนะครับเพราะมันต้องใช้งบค่อนข้างเยอะอย่างเมริกาเซอินอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีงบที่จะทำก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้สปีน่าไปแก้ขัดก่อนก็ได้แต่ถ้าใครมีเบริก้าใช้เบริก้าก็จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเบริก้าเนี่ยก็จะมี stat ที่เยอะกว่ามีเลือดที่เยอะกว่าก็จะรับ damage บอสได้เยอะกว่าจะเล่นง่ายกว่าสปีน่านะครับแต่ใครที่ยังไม่มีใช้สปีน่าผ่านได้แน่นอนนะครับโอเคสปีน่าเนี่ยผม ผมเลือกน้องเขามาก็อย่างที่อธิบายทุกรอบนะครับก็คือว่าน้องเขามี sustain นะครับก็คือถ้าท่าสองน้องเนี่ยดูดเลือดได้ท่าล่างเป็นการ reset cooldown ท่าสองแล้วก็ ถ้า ulti เนี่ยมันสามารถเพิ่ม damage เวทให้ตัวเองได้ก็เลยไม่ต้องใส่ตัวที่มา buff damage เวทอะไรให้น้องแล้วนะครับน้อง buff damage เวทให้ตัวเองได้แล้วถ้า ulti มันใช้ได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะ passive ของน้องเขาเนี่ยเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้ตัวเองเยอะอยู่แล้วดังนั้นเราสามารถทุ่มของมาที่อัตรา critical ได้เลยดังนั้นผมก็เลยเลือกสปีน่ามาใช้นะครับตัวจิตวิญญาณของสปีน่าเนี่ยผมตั้งใจที่จะไม่ใส่ ลดความเสียหายเวทที่ตัวเองได้รับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยก็จะยังไม่มีค่าจิตวิญญาณพอที่จะมาถึงตรงจุดที่มันมีลดพลังโจมตีเวทให้ใช้นะครับดังนั้นผมจะไม่ใส่เพื่อให้เสมือนว่าผมรับ damage บอสเต็มๆแบบไม่มีค่าจิตช่วยอะไรแบบนี้นะผมจะใส่แค่พวกเกี่ยวกับ damage ลงไปเพื่อให้มันจบเกมได้ไวเฉยๆนะครับประดับเนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับถ้าจะให้ชัวร์นะครับให้ชัวร์หมายถึงว่าให้น้องเนี่ยยืนได้ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นประดับเด้งเลือดหรือว่าใส่เป็นประดับป้องกัน turn ก็ได้เพื่อรับ skill บอสในช่วง สองสาม turn แรกเนี่ยให้ได้นะครับประมาณนั้นถ้าสำหรับใครที่เลือดไม่พอนะแต่ว่าถ้ามั่นใจว่าเออเล่นคล่องละอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นประดับเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ limit break ก็ไม่มีอะไรครับเพิ่มอัตรา cri เพิ่มอัตราจุดอ่อนเอ้ย damage cri damage จุดอ่อนนะแล้วก็ไอการการอัมพาตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรกิเลฟนะครับมันมันติดตัวน้องเขาไว้อยู่แล้วแล้วผมขี้เกียจไปแก้นะครับไม่ก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องทำตัวละครเพื่อลงบอสตัวนี้โดยเฉพาะขนาดนั้นก็ได้ตัวละครอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับตัวแรกนะครับที่สำคัญก็คือวิกตอเรียนะครับวิกตอเรียเนี่ยมันจะมี
อย่าลังเลสิเจ้าเด็กน้อย
passive ในการป้องกันไฟฟ้าช็อตให้กับทีมนะครับนานหก turn คือกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีทางติดแน่นอนดังนั้นก็เลยค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าเรกิเลฟมันช็อตเราได้ทั้งทีมเนี่ยแล้วเราขยับไม่ได้ปล่อยให้มันตีฟรีเนี่ยเราจะโดน passive เรกิเลฟเนี่ยหลอยจนตายนะครับ passive ของเรกิเลฟแรงมากนะครับดังนั้นเราไม่ควรจะติดไฟฟ้าช็อตผมก็เลยใส่ตัวที่มันกันไฟฟ้าช็อตมาแต่วิกตอเรียเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเอา meta เป็นตัวที่แบบไม่ได้อยู่ในสารระบบของใครหลายๆคนก็อาจจะไม่มีใช่ไหมมันมีตัวอื่นที่ใช้แทนกันได้ครับตัวแรกที่มันใช้แทนวิกตอเรียได้สำหรับคนที่ไม่มีวิกตอเรียเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของอ่ะตัวของโซอีนะครับ
เป็นการล่าที่สนุกดีนะ
โซอีเนี่ยก็จะมี passive ในการกันไฟช็อตเป็น turn เหมือนกันแต่จะกันแค่สี่ turn ซึ่งมันก็เพียงพอนะครับเพราะว่าเรกิเลฟจะจ่าย skill ของตัวเองทั้งหมดเนี่ยภายในสาม turn แรกอยู่แล้วดังนั้นป้องกันสี่ turn เนี่ยเพียงพอนะครับ โอเคต่อมาอีกตัวหนึ่งถ้าใครก็ไม่มีโซอีอีกไม่มีวิกตอเรียแล้วก็ไม่มีโซอีด้วยเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยต้องมีกันทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเราฟาร์มเราก็จะได้กิ้งก่าหมาหนอนกันมาใช่ไหมมันก็คือตัวนี้ครับ
จงอย่ามาวุ่นวายแถวนี้
ตัวของ มังกรนะครับ มันไม่มีชื่อครับมันชื่อว่ามังกรตรงๆเลยนะ passive ของเขาเนี่ยก็จะกันไฟฟ้าช็อตได้นานสาม turn เหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็เอาไปใส่แทนก็ได้กันสาม turn ก็เพียงพอเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยมันจะจ่ายหมดตั้งแต่สาม turn แรกดังนั้นเรากันไฟช็อตสาม turn เพียงพอนะครับก็ใช้ตัวอะไรก็ได้ในสามตัวนี้นะ อ่าตัวที่เหลือนะครับ S เอามาอ่า buff นะครับมายืนโง่ๆเพื่อ buff อัตรา cri buff ความเสียหาย cri เฉยๆนะครับแล้วก็ตัวของราเชลเหมือนเดิมนะครับราเชลเนี่ยเอามา debuff ศัตรูเพื่อให้เราโจมตีเข้าถ้าเราไม่มีราเชลเนี่ยเราจะโจมตีบอสไม่เข้านะครับดังนั้นผมเลยแนะนำบ่อยๆว่าให้เลือกราเชลมาเป็นตัวแรกๆของ
จงสลายไป ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
ไอ ดี นะครับเนี่ยมันจะลดพลังป้องกันแล้วก็ทำความเสียหายแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง turn นะครับดังนั้นใครที่สงสัยว่าเวลาลงบอสลง dungeon อ่า พี วี อี แล้วมันทำไมตีไม่เข้าเลยอะไรเงี้ยตีได้แบบหลักพันหลักหมื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ debuff เขาให้ลดพลังป้องกันลงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นราเชลก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะจำเป็นนะแถม เอ่อ ulti ของราเชลเนี่ยมันยังช่วย buff ให้เพื่อนเนี่ยมีอัตราจุดอ่อนเพิ่มขึ้น มีความแรงจุดอ่อน ความแรงจากการโจมตีจุดอ่อนเนี่ยแรงขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะ โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายนะครับฮายองฮายองสำคัญยังไงนะครับ
ฉันจะจุดโคมแห่งชัยชนะเอง
ท่าสองของฮายองเนี่ยมันสามารถลดพลังโจมตีเวทของศัตรูลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สิบสอง turn ดังนั้นมันจะทำให้เรกิเลฟตีเบาลงทำให้ทีมกระหลงโป้งของเราเนี่ยสามารถสู้กับมันได้นะครับ ถ้าไม่มีฮายองเนี่ยเราจะโดนโจมตีแรงมากๆแล้วเราจะสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวท่า heal ของฮายองเนี่ยมันเป็น challenging ก็คือว่ามันจะมีผล heal อยู่นานถึงสอง turn ก็จะเวลาโดนเรกิเลฟผ่ามาด้วย passive ของเขานะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ของของเรกิเลฟมาเนี่ยเราก็จะสามารถ heal ตัวเองได้ทุก turn นาน สามสี่ turn อะไรเงี้ยซึ่งมันจะยื้อได้นานพอที่เราจะฆ่าเรกิเลฟได้นะครับแถม skill ปลุกพลังของฮายองมันช่วยเพิ่มพลังป้องกันให้กับอัศวินในทีมด้วยนะครับก็จะโดน damage เบาลงอะไรประมาณนั้นนะอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดของทีมที่เราจะไปลงกันในวันนี้อ่ะไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าจะประมาณไหนนะครับ โอเค เริ่มเกมมานะครับ จะเห็นว่าของผมจริงๆก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับ อย่างตัวของวิกตอเรียเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ของอะไรให้มันเลยก็ได้ เพราะว่าเราปล่อยตายได้อะไรประมาณนั้นนะ เปิดเกมมาเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาฮายองนะครับ debuff บอสก่อนนะ ท่านี้มันจะช่วยลดพลังโจมตีเวทของบอสลงตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้เรารับ damage จากบอสได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ซวยแบบโดนบอสตีติดขี้อ่อนพร้อมกันรัวๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่น่าจะตายเท่าไหร่นะ โอเคเนี่ยโดนท่าบอสไปมันจะเบามากนะครับท่า skill หนึ่ง skill สองบอสอะมันไม่ได้แรงอะไรมากจะมี ulti กับ passive บอสแหละที่แรงตัววิกตอเรียปล่อยตายไปเลยนะครับเพราะว่าผล buff ที่มันได้เป็น turn อะมันจะอยู่แม้ว่าตัววิกตอเรียจะตายไปแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ passive บอสทำงานนะครับเพราะมันตีครบสามครั้งจะเห็นว่าเลือดมันหายไปประมาณแบบหนึ่งในสี่หลอดเราเลยนะดังนั้นเราต้องพยายามเลี้ยงเลือดเราให้มันพอนะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ debuff ด้วยไฮยองก่อนนะก็อาจจะโดนไปครึ่งหลอดได้นะครับ หรือว่าดอกเนี้ยอาจจะตายไปแล้วก็ได้ดังนั้น debuff ของไฮยองก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับพอเราเอาไฮยอง debuff เอาราเชลปานกเสร็จปุ๊บ heal สักรอบนึงแล้วผล heal มันจะอยู่อีก สองสาม turn นะครับจะทำให้การันตีว่าเราจะมีโอกาสรอดชีวิตได้อีกหลาย turn เลยเห็นไหมมันจะเด้งเลือดขึ้นมาทุก turn ให้ให้เองนะครับแล้วก็ตัวของสปีน่าที่บางที่สุดเนี่ยเราสามารถเอาท่าบนเนี่ยดูดเลือดกลับมาได้พอเราเลือดลดปุ๊บเราก็ใช้ท่าบนของสปีน่ามันก็จะดูดเลือดกลับมาประมาณนั้นนะอ่าทีนี้เรานับดูละบอสมันตีไปหนึ่งครั้งละแล้วถ้ามันตีสองครั้งเนี่ย passive มันก็จะทำงานอีกรอบนึงแล้วก็รีบๆจ่ายท่าไปนะครับแล้วก็เตรียมบนมาใช้ท่าหนึ่งสปีน่าให้ทันก่อนที่เลือดสปีน่าจะหมดอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็จะสามารถเลี้ยงตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยจะปล่อยฮายองตายก็ได้ละขอแค่มีเอ่อสปีน่าเหลือในสนามแล้วจ่าย damage ให้ทันภายใน สิบสอง turn ก่อนที่ debuff ลาเชลกับฮายองจะหมดเนี่ยเราก็สามารถชนะได้แล้วนะครับตัวอื่นตายตอนนี้ไม่ต้องสนใจเลยเลี้ยงเลี้ยงสปีน่าให้มันรอดนะครับเนี่ยพอสปีน่าจะตายปุ๊บเราก็จ่ายท่าบนนะครับมันจะดูดเลือดกลับมาปั๊บปั๊บปั๊บเต็มอีกรอบนึงอ่ะนี่คือข้อดีของสปีน่านะคือมันมีดูดเลือดให้ตัวเองนะครับทำให้มันสามารถ สู้กับบอสไปได้เรื่อยๆนะถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกว่าไงมันรีท่าท่าบนทันซึ่งท่าล่างของสปิน่าเนี่ยมันรีท่าบนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ulti มันก็ค่อนข้างแรงนะฟาดทีเป็นล้านเลยใครที่ของน้อยกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเหลือสัก หกเจ็ด แสนเงี้ยก็ต้องใช้เวลานานแบบนี้หน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสปิน่ามันจะเลี้ยงตัวเองได้นะครับถ้าเกิดว่า cooldown สปิน่าไม่ทันเงี้ยก็จ่ายท่าล่างราเชลแบบนี้นะครับมันจะช่วย ลด cooldown ให้ทั้งทีมสามสิบวิแล้วก็จะกลับมาใช้ท่าได้อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ผ่านตัวของ Reginleif แบบไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะใช้สปีน่าก็ผ่านได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเสียวๆหน่อยถ้าเลือดประมาณ สามหมื่นห้าพัน เงี้ยมันก็จะเนี่ยปิ่มๆอันนี้บอสตายแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอออกมาอีกรอบนึงเพื่ออลงแบบเปลี่ยนของให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมใส่เป็นอ่าเนี่ยแหวนสำหรับเพิ่มความแรงคิใช่ไหมแต่ว่าอ่าสำหรับใครที่คิดว่ากลัวตายนะครับคือสปีน่าแบบบางจริงๆตายตั้งแต่ turn แรกๆโดน skill ติดกันไม่ไหวอะไรเงี้ยจะใส่อันนี้ก็ได้ครับคือแหวนป้องกันเป็น turn นะอย่างอื่นใส่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะผมลองใส่แหวนป้องกันเป็น turn สาม turn เนี่ยให้กับสปีน่าอ่าใครที่ ไม่มีก็เออไม่มีเหลือก็ลองไปยืมของตัว พี วี พี ที่เราทำไว้ก็ได้นะครับยืมมาใส่ดูว่าเออสปีน่าเรารอดไหมหรือว่าเบลิก้าเรารอดไหมลองเอาใส่ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ชัวร์เรื่องพลังป้องกันไม่ชัวร์เรื่องเลือดของตัวละครฝั่งตัวเองนะทีนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็เปิดเกมมาด้วยเอาฮายองนะครับ debuff บอสให้พลังโจมตีของบอสเนี่ยมันหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะรับ damage บอสได้ดีขึ้นบอสมันก็จะจ่าย skill มานะครับไม่ skill หนึ่งก็ skill สองนะแรงมาพอกันนะ จ่ายมาปั๊บเนี่ยตัวของเอ่อสปีน่าเราที่อยู่ข้างหลังก็จะโดน damage ศูนย์ไปก่อนในช่วงแรกๆนะครับจะทำให้เราเนี่ย ตั้งไข่ได้ง่ายขึ้นคำว่าตั้งไข่คือ debuff บอสอะไรให้เสร็จอะไรเงี้ยเปิด heal เปิดอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น phase ที่สปีน่าจ่าย damage อย่างเดียวมันก็จะเล่นง่ายขึ้นอันนี้สำหรับคนที่กลัวว่าจะเล่นยากเนี่ยรับ skill บอสหลายๆ skill ไม่ไหวเนี่ยก็เอาแหวนกัน turn เนี่ยมาใส่ก่อนก็ได้หรือถ้าไม่มีแหวนกัน turn จะใส่เป็นแหวนเด้งเลือดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ก็เหมือนเดิมครับปานกเสร็จปุ๊บก็ heal เหมือนเดิมเลยเพราะว่าอะไรเราอยากได้ challenging heal ที่มันจะอยู่อีก สองสาม turn เผื่อว่าระหว่างที่เราจ่าย damage ไปเนี่ยเราโดน damage จากบอสมันจะได้มี heal เด้งมาให้เราเรื่อยๆนะครับเป็นเวลา สองสาม turn ก็ยังดีนะครับใครที่มี Creator Skull ก็จะใช้ก็ได้นะครับแต่ว่า Creator Skull มันลดพลังโจมตีบอสไม่ได้นะอาจจะต้องเอ่อมีเลือดเยอะนิดนึงในการที่จะใช้ตัว heal ตัวอื่นนะครับข้อดีของตัวฮายองคือมันสามารถลดพลังโจมตีบอสได้ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคที่เหลือก็จะเล่นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยครับก็ฟาดไปเรื่อยๆนะครับเอาสปีน่าเนี่ยจ่ายท่าบนท่า ulti แล้วก็จ่ายท่าหนึ่งแล้วท่าสองไปเรื่อยๆนะครับท่าหนึ่งดีท่าสองท่าสองมาดูดเลือดคืนอะไรเงี้ยจ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะผ่านได้แบบไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะครับเราจะสามารถรับ passive บอสได้สองรอบนะครับที่เราจะไม่ตายถ้าเราเลือด สามหมื่นห้าพัน นะเออพอถ้ารับ passive บอสได้สองรอบก็แปลว่าเอ่อ ต้องผ่านประมาณ หก ครั้ง คือบอสจะต้องตีประมาณ หก ครั้งเราถึงจะตายนะครับ ซึ่งมันเรารี cooldown ทันอยู่แล้วครับกว่าบอสมันจะตีครบ หก ครั้งต่อให้มันโต้ทุกรอบเห็นไหมเราดูดเลือดมาปุ๊บมันก็เต็มหลอดแล้วนะ ดังนั้นก็ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องกลัวมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าของเลือดเรามันเกิน สามหมื่นห้าพัน เนี่ย สามหมื่นหกพัน ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็น่าจะสู้กับเรกินเลฟได้นะครับ เพราะเลือดของเรกินเลฟก็ไม่ได้เยอะมากเห็นไหมเอาสปีน่าตีเนี่ยก็จบภายในไม่เกิน สาม นาทีได้นะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องไป หาตัวแพงๆมาใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีบริก้าผมก็ยังแนะนำว่าบริก้าน่าจะง่ายกว่านะ เพราะว่าอย่างน้อยบริก้ามันเป็นตัว mid awake เลือดมันเยอะนะครับ มันไม่ไม่ได้โดนเรกิเลฟฆ่าง่ายๆอ่าไออย่างราเชลเงี้ยเราไม่ต้องเป็นห่วงมันมากก็ได้ เพราะถ้าราเชลมันตายเนี่ยเรา มันจะชุบมันจะชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาได้อ่าดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวว่าราเชลมันจะตายหรอกนะครับ ให้ระวังแค่สปีน่าก็พอตัวอื่นตายไม่เป็นไรนะครับโอเคจบการต่อสู้ไปนะครับ จะเห็นว่าไม่ได้ยากนะครับ ตัวของสปีน่าก็ค่อยๆหลอยไป ถ้าเกิดว่าของโจมตีสปีน่าน้อยกว่านี้มันก็อาจจะจบช้ากว่านี้สัก สองสาม turn ก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับเนี่ยเราจะได้แสงแห่งความปรองดองมานะครับ ซึ่งมันจะเอาไปใช้แลกของในหน้ารวมกิจกรรมนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ มาที่หน้ารวมแล้วก็มาแท็บกิจกรรมแบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือไอเทมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาก็คือแหวนแห่งความปรองดองใบเรียกนะครับ แหวนแห่งความปรองดองใบเรียกเนี่ยมันจะเป็นของที่มาเฉพาะกิจกรรมของเรกิเลฟนะครับ แล้วก็ต้องเอาไอเทมเมื่อกี้เอาแสงแห่งความปรองดอง แปด อันเนี่ยมาแลก โดยที่ออฟของมันมันจะเป็นการเพิ่มค่าความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายที่เกิดจากธาตุที่กำหนดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี ธาตุโจมตีธาตุเวท แล้วก็ธาตุสมดุลถึงแม้ก็คือธาตุไฟธาตุน้ำธาตุมืดนี่แหละก็แล้วแต่ว่าเราจะดวงดีสุ่มได้อันไหนนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ได้ทั้ง สาม อันนะในความรู้สึกของผมนะ ดังนั้นก็ลองไปหาแลกกันดูนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวแลกอันอื่นมันเป็นกิจกรรมเก่านะครับ เผื่อใครยังแลกไม่ทันแค่นั้นเอง ดังนั้นกิจกรรมของเรกิเลฟเนี่ยมีอันนี้ให้แลกอันเดียวนะอ๋อเมื่อกี้ผมลืมกดรับนะ เนี่ยของที่เราได้จากดันนี้จะอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ อ่า อ่า อันนี้ แสงแห่งความปรองดองนะครับ กดมา ปั๊บ แล้วในหน้ารวมเนี้ยเราก็สามารถกดเพื่อเอามันมารวมได้นะครับ สะสมให้ครบ แปด อันก่อนนะอ่าสำหรับมือใหม่อย่าลืมกดใช้วัตถุดิบที่ถูกล็อกนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่เห็นไอเทมที่เราได้มานะ เพราะมันถือว่าเป็นวัตถุดิบหายากนะงั้นมันเกมมันจะล็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ กับการรีวิว dungeon กิจกรรมของ Reginleif ในฉบับมือใหม่งบน้อยนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสามารถผ่าน dungeon นี้กันไปได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยหรือว่าติดอะไรตรงไหนเนี่ยลองคอมเมนต์ถามเข้ามาในใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็คิดว่าบอสตัวนี้มันน่าจะยากที่สุดในบรรดาหลายๆบอสที่ผ่านมากิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันได้นะครับสำหรับนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ